แล้ววันนี้เราจะมาเล่นในส่วนของ map ถ้ำนะครับผมผู้ชมครับผมฮะก็ map นี้ผมไม่ได้สร้างเองครับผมเป็น map ของคนจีนสร้างไว้นะฮะเป็นท่อรวมกันกลายเป็นถ้ำนะครับผมมีจุดเกิดสามจุดแล้วก็จุดตรงกลางจะมี drop อาวุธอยู่นะครับผมฮะรวมไปถึงจุด warp ที่จะพาเราไปเก็บอาวุธเช่นกันแล้วก็เราจะต้องเก็บ checkpoint สองจุดนะครับผมฮะ checkpoint หนึ่งกับ checkpoint สองตรงนั้นแล้วก็เข้าเส้นชัยไปนะครับผมผู้ชมอ่าประมาณนี้ครับผมเราจะละเข้าเส้นชัยไม่ได้แต่ที่สำคัญเลยคือเราต้องหาทางออกจากเขาวงกตนี้ให้ได้เช่นกันเพื่อไปยังเส้นชัยแล้วก็ checkpoint สุดท้ายนะครับผมผู้ชมฮะอ่ะเป็นยังไงนั้นเราไปลองรับชมกันเลยครับผมไป let's go มาครับผมรอบนี้เด็กไทยสองคนเลยนะครับผมก็คือเอาเขามาน้องเขามาลองเล่นดูนะครับผมอยากรู้ว่าเออเขาจะสามารถออกจากถ้ำของเราได้หรือไม่นะครับผมหรือว่าจะตายแงกอยู่ในถ้ำแต่ว่าอันนี้เพื่อนกันนะครับผมผู้ชมฮะอ่าเพื่อนกันปะมันย่อกันแล้วนะมาถึงก็ย่อกันแล้วอ่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าใครเก็บ checkpoint บ้างเพราะว่าเราเป็นคนดูนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็หาทางออกกันอยู่นะครับผู้ชมฮะก็ถือว่าซับซ้อนอยู่ครับผมเพราะว่าเราไม่สามารถเห็นเออข้างบนได้นะครับผมแล้วก็เออในส่วนของทางไปต่ออะไรงี้นะครับผมมันแบบวกวนไปหมดนะผู้ชมครับผมพอเราเข้ามาเล่นแต่ว่ามันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นเพราะว่าเออเนื่องจากทรัพยากรของ map ที่จำกัดผมว่าน่าจะสร้างให้จำกัดได้แค่ไม่กี่ท่อนะครับผมเพราะงั้นแล้วก็ประมาณนี้แหละถือว่าโอเคเลยผู้ชมยังไง ยังไงหลงปะเนี่ย หลงไหมเนี่ยไอ้หนุ่มหลงไหมเนี่ย หลงอะปะโอ้โหผู้ชมเอาเรื่องนะซับซ้อนเรื่องนะนี่กลับมาทางเดิมอีกแล้วมึงอย่าบักออกนะไอ้หนุ่มกูรู้อย่า ยังไงผู้ชมครับผมฮะมันก็ซับซ้อนอยู่นะฮะเป็นไงตรงนี้น่าจะเป็นเวอเออ checkpoint หนึ่งใช่ไหม checkpoint แรกใช่ไหมฮะน่าจะผ่านแล้วคนนี้นะครับผมโอเคเขาเจาะหรือไม่นะครับผมนี่เขาออกมายังฐานเกิดนะครับผมผู้ชม <laughs> มันออกได้เนี่ยผมบอกเลยเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นตาสองให้ดูแล้วกันนะผมว่ามันออกได้จริงๆนะฮะอ่าเอายังไงครับผมเอายังไงฮะยังไม่เจอทางออกยังไม่เจอทางออก อ้าวร่วมมือกันบักออกไอ้พวกบ้านี่ เวน ผู้ชมดูเหลี่ยมคนไทย เหลี่ยมเตอร์ คนสร้างแมปกุมขมับเลยมั้งผู้ชมครับผมฮะนี่ไงชนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันออกได้จริงๆฮะไม่ต้องไปบักก็ได้ เอาว่ะแน่แน่ทำอะไร <laughs> หาเหลี่ยมบักอีกแล้วเลย หาเหลี่ยมบักอีกแล้วผู้ชม มันมันออกได้ทางซ้ายนะถ้าเองเดินไปทั่วมันมีทางออกอยู่เออได้ปืนไว้ได้ปืนไว้มีเดือดแน่นอนบอกเลยไปตามล่าไปมีสเปซแล้วฟังเสียงฟังเสียงเดินฟังเสียงเดินใกล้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  เพราะว่าผู้ชมมีคนได้ปืนแล้วครับผมตอนนี้ฮะถึงเวลาออกล่ามนุษย์ถ้ำนะครับผมผู้ชม เอาว่า <laughs> อยู่ไหนเอ่ยมึงฆ่ากันนะมึงจะช่วยกันนะ เฮ้ยเสียงตีใกล้มากเจอแล้วนะมันไม่ฆ่าอีกแล้วผู้ชมให้ตายเถอะเอามันพาไปไหนนะพาไปไหนเอาตาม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 มาตาม ตาม มึงพาไปบักอีกแล้ว มึงพากันไปบักอีกแล้ว เว้ยเหลี่ยมคนไทย กูงืด แหมถึงทีสามัคคีกันเฉยได้ปืนแล้วยิงกันเลยมันออกได้มันไม่ต้องบักก็ได้ คนสร้างแมปอุตส่าห์ปิดทางมาแล้วมันก็ยังจะปีนออกกันอีกให้ตายเถอะอย่าบักอย่าบักอย่าบัก จริงๆทางออกมันเดาง่ายมากเลยนะครับผมเราดูที่แมปมันก็ออกได้เลยเดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกันผู้ชมฮะรอบนี้ผมจะลงไปเป็นผู้เล่นด้วยนะครับผมผู้ชมฮะเพราะว่าเราจะได้เอ่อเห็นความต่างเห็นในแมปเลยนะครับผมไปไปครับผมสองสองบอกเลยว่าสูสีฮะกดแล้วกัน มาเอ้าฝั่งนั้นมาอีกคนนึงสวยแล้วไงครับผมสามสองอย่างนั้นเลยถามว่ากลัวไหมบอกเลยว่ากลัวนิดนึงฮะกลัวนิดนึงมามันจะเป็นจุดเกิดสองตำแหน่งนะนะครับผมเมื่อกี้เราเป็นคนดูก็เลยไม่เห็นภาพเนาะรอบนี้เราเป็นคนเล่นได้เห็นภาพแบบชัดเจนนะครับผมมาผมจะชนะฝากคุณผู้ชมเองครับผมมาผมจะเอาเก็บปืนมาไล่ฆ่าฮะ มารีบเกิดโอเคจังหวะนี้ครับผมสองคนเราไหวอยู่แล้วหาปืนก่อนนี่ไม่มีปืน drop ใช่ไหมไม่มีไม่เป็นไรครับผมคุณผู้ชม เออทั้งสองตัวตรงนั้นนะครับผมหมัดปะล่ะหมัดซะหน่อยไหมล่ะเก็บ checkpoint แรกเรียบร้อยครับผมเหลือ checkpoint หลังก็ครบแล้วแล้วก็เข้าเส้นชัยนะฮะแต่ว่า โอ้ยโอ้ยมันมีปืนมันมีปืนมันมีปืนมันเอาปืนเลยนะเร็วมึงไปเอามาจากไหนยี่ผายแล้วเพื่อนชุบไม่ได้ <laughs> มันมีลูกซองมันมีลูกซอง ลูกซองอยู่ที่มัน ดีจุกจุกจุกงงดิงงดิ <laughs> มันซ้ำแล้วมันเห็นไหมนะมันไม่เห็นเฮ้ยมันไม่เห็นผู้ชมเกือบตาย ไอ้บ้าเอ้ย มันมีลูกซองแล้วมึงก็ได้ปืนเลยเลย ชิบหายแล้วครับผมฮะมันเกิดหน้าจุดเกิดพอดีเฮ้ยหน้าจุดปืนพอดี นี่ครับผมผู้ชมผมออกมาได้แล้วฮะเห็นไหมฮะเรามาทางซ้ายสุดเฮ้ยเรามาทางขวาสุดเราจะออกได้นะครับผมผู้ชม มีคนดักอยู่ยืนเต้นรอด้วยเดี๋ยวก่อนโอ้ยมันดักหน้าทางเข้า เฮ้ยมันดักหน้าทางเส้นชัยอะ เกินไป ที่เราตายหมดแล้วนะครับผมที่นี่ที่เหลือก็เออรอให้อีกฝั่งหนึ่งเข้าเส้นชัยนะฮะ ไม่นะ นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ใกล้ถึงยังเนี่ยฮะเออ นี่ถ้ารอบหน้ากูได้ปืนนะกูบอกเลยกูจะไล่ยิงพวกมึงสองตัวคอยดู มันเนี่ยมันไม่ได้ปืนมันสองคนเลยนะครับผมผู้ชมฮะ ไปไปรีบเข้าไปรีบเข้าไปแต่ตันหน้ากูเอาจริงบอกเลยเรียบร้อยฮะ ทีมเราต้องไวนะผู้ชมผมว่าต้องเข้าเส้นชัยสองคนเลยนะยากอยู่เหมือนกันนะฮะเฮ้ยรอบนี้กูเกิดตรงนี้กูได้ปืนว่ะ สวย ลูกซอง <laughs> ปืนก็เยอะ ปืนก็เยอะมากูได้ปืนแล้วไปไหนกูจะตามล่าตามล่าเนี่ยเมื่อกี้มันเกิดตรงนี้นะครับผมมันเลยมันเลยได้ปืนนะฮะ ไหน checkpoint แรก เดียงไปซาเดียงไปซาเมื่อกี้ทำไงกับใครไว้เมื่อกี้ มานี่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 มาเอาปืนมาเอาปืน เอาปืนไป นี่ แงปืนอยู่นี่ นี่ปืนอยู่นี่เออเอาปืนไป ไปถึงเวลาที่เราต้องตามล่ามันว่ะถึงเวลาตามล่าไปไหนซะเร็วว่ะ ไปไหนซะเร็วเฮ้อ หายไปไหน หาก่อนครับผมเหลือวูบล่าตัวเดียวครับผมเราต้องล้างแค้น เราต้องล้างแค้นมัน หาไม่เจอ วกวนที่เป่งเลยไอ้ถ้ำนี่ โอเคเจอทางออกแล้วนะครับผมผู้ชมผมว่ามันต้องอยู่ทางทางเนี้ยอยู่เนี่ยแอบอยู่เนี่ยแน่นอนเออจริงด้วยจริงด้วยเพื่อนยิงแบบนี้ มีปะเนี่ย ไม่มี ไม่เจอ อ่ะลอง warp ไปลอง warp มานะครับผมเผื่อเจอ ฝั่งนี้ไม่เจอนะครับผมเฮ้ยมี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  snipe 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 มันมาเก็บซะที่นี่นะครับผมเรียบร้อยฮะตาย นี่ผู้ชมผมตรงนี้จะมี drop จุด drop snipe ด้วยนะฮะก็นั่นแหละฮะผู้ชม มันกะจะล้างแค้นแทนเพื่อนไม่ได้เข้าเส้นชัยนะครับผมฮะไปดูฝั่งนี้เป็นปืนอะไรนะครับผม ฝั่งนี้เป็น snipe เหมือนกันหรือเปล่าอ้าฝั่งนี้เป็นปืนคานะครับผมอ่า drop คาไว้โอเคจะจำไว้ เรียบร้อยไปเข้าเส้นชัยแล้วกันเอาชนะ มาเข้ามาเข้ามา เข้ามา เออชนะแล้วเรียบร้อยจบง่ายๆครับผมแบบ easy มาฮะรอบนี้คือแบบคนเยอะจัดๆนะครับผมเราเก็บ checkpoint ก่อนแล้วกันได้ยินเสียงปืนด้วยไม่รู้ว่าฝั่งมันหรือฝั่งเรานะฮะ เก็บอุ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะข้าสัมผัสได้ถึงจิตสังหาร <laughs> ผ่านไปแล้วมีปืนมันก็ไม่รู้นะอีกคนนึงเยอะจังวะเดี๋ยวก่อนนะว่าข้างหน้าก็มีโอ้โห ชิบหายเร็ว ชิบหายแล้วเพื่อน ไม่นะ เราต้องรอดนะครับผมผู้ชมครับผมตรงนี้มีทางออกอยู่ผมจำได้โอเค ออกมาได้แล้วตรงนี้เดี๋ยวขอไปเอาปืนก่อนแล้วกันนะผมไปว้าร์ปเอาปืนนะฮะมีปะเนี่ยผมกลัวมันดะ <coughs> มีจริงด้วย
เอ็มแม่มัง
มันเห็นปะเนี่ยมันเห็นโอ้ยอย่าอย่าจุก จุกหลบโอ้ยอย่า อย่า เส้นชัยเข้าเส้นชัยแล้ว มันอยู่ดักหน้าทางออกออกเลยอะ สวย
นั่ง
โอ้แพ้ คือถ้าเกิดเรามีปืนเราสู้ได้นะเนี่ยเราไม่มีปืนให้ตายเถอะเพื่อมาถึงโดนเลยนะเดี๋ยวเราต้องหาปืนเราต้องเข้าไปว้าประตูว้าให้ไวแล้วก็ไปเอาปืนนะผู้ชมครับผมฮะ ยังไง ตรงนี้มีคนเต็มได้ยินเสียงคนเก็บปืนไม่รู้ว่าทีมเราหรือทีมเขานะครับผมผู้ชมฮะ โอ้ยดาวแล้วหนึ่งทีมกู ชิบหายแล้วไปเอาปืนก่อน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 ต้องไวต้องไว <laughs> ต้องไวไปแล้วจ้า ต้องต้องเข้า warp ให้ไวผู้ชมฮะ ต้องเอาปืน มีมีไม่มีเฮ้ยมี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 ต้อง warp กู warp ไปนะ ปืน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  ศพตายตรงนี้แต่ไม่มีปืนต้องวับอีกอันหนึ่งนะน่ะใช่ไหมโอเค <laughs> โอ้โคตรเยอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าอย่าอย่าวับแต่
Tonjok.
เฮ้ยทีมมันทีมมัน
Tonjok.
เดี๋ยวก่อนเอ็งพูดอะไรไอ้หนุ่มเฮ้ยปืนขอขอขอไว้ชีวิตเอ้ยพวกเราพวกเราคุณผู้ชมฮะคนไทยคนไทยแน่นอนนี้พวกเราเอ้ยคนดอกปืนให้เอาว่าคุณผู้ชมได้ปืนว่าคุณผู้ชมคิดว่าไงวะไปมาอยู่ไหนถึงเวลาล้างแค้นล้างแค้นวาร์ปก่อนอ้าวดักหน้าทางออกเหรอดักทางออกเลยดักทางออกเลยไปจบชนะไง
Mama tunjukin. Gara-gara kau.
<laughs> เอาพูดอะไรวะพูดอะไร